สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันครับกับ YouTube ช่องพเนจรข่าว ก็ เดินทางมาเที่ยวสปป.ลาวครับที่เวียงจันทน์ แล้วก็เดินทางไปหลายที่ครับแล้วก็ข้ามฝั่งมาที่เวียงจันทน์ และก็ที่ขาดไม่ได้ครับถ้ามาถึงเวียงจันทน์ ต้องมาสักการะท่านผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่ง ถือว่าเป็นนักสู้แห่งเวียงจันทน์แล้วกันครับ ท่านคนนั้นก็คือเจ้าอนุวงศ์ครับ ในตำนานของเวียงจันทน์ได้บันทึกไว้หลายบทหลายหน้าครับ ว่าเจ้าอนุวงศ์นั้นท่านได้เดินทาง ไปเป็นองค์ประกันที่สยามครับ ก็ยุคว่าถือว่ายุคนั้นเป็นบอกได้เลยครับว่ามันมีการเป็นเมืองขึ้นหรือยึดเมืองกัน โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยก็ตีพม่าตี ลาวอะไรประมาณนี้ก็ยึด เมือง ก็คือเวียงจันทน์นะครับมาเป็นของตัวเองแล้วก็เอาครับ เจ้าของเวียงจันทน์หรือกษัตริย์ของลาวในยุคนั้นไปเป็นตัวประกันครับ เจ้าอนุวงศ์ก็คือหนึ่งในนั้นครับ และยุคหนึ่ง เจ้าอนุวงศ์เองท่านก็อยากประกาศอิสรภาพที่ไม่ขึ้นตรงต่อไทยนะครับ ทางไทยเราเรียกว่าเป็นการกบฏครับ แต่เจ้าอนุวงศ์เขาเรียกว่า ขออิสรภาพอะไรประมาณนี้ครับ ที่เวียงจันทน์ก็ ถือว่าเป็น บทหนึ่งนะครับ ของหน้าหนึ่งของเวียงจันทน์ที่บันทึกไว้ว่า ท่านก็คือผู้เสียสละคนหนึ่งครับ เนี่ยอยู่ตรงหน้าผมนี่คือเจ้าอนุวงศ์ครับเป็นอนุสาวรีย์ของท่านนะครับที่ได้สร้างไว้ที่เวียงจันทน์ เพราะว่าท่านหนีรถมาก็คือ การประกาศตัวเป็นอิสรภาพเนี่ยมันก็คือเอากองกำลังเข้าสู้กับอีกฝ่ายหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทีเนี้ยคือตอนนั้นน่ะการลุกไปของ เจ้าอนุวงศ์เนี่ยไปถึงประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลสำเร็จอะไร จึงทำให้พ่ายแพ้ครับ แล้วก็ โดนทางฝ่ายไทยเนี่ยยึดอำนาจกลับมาครับผม แต่เมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้วก็ได้มีการสร้างอนุสาวรีย์นะครับ เพื่อ ให้เกียรติยศแก่ท่านนะครับ ว่าเป็นผู้ที่นักต่อสู้นะครับ เพื่อกอบกู้อิสรภาพของลาวครับ ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะประกาศอิสรภาพแล้วสามารถลุกไปถึงโคราชนะครับ โคราชนะครับของประเทศไทยเลยนะครับ ก็ลงไปจากเวียงจันทน์ครับ มันก็ไกลมากนะครับ จากเวียงจันทน์ อันนี้เป็นอนุสาวรีย์คนก็จะมาสักการะกราบไหว้ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปเสร็จก็ จะไปกราบไหว้เหมือนกันครับ ก็พาท่านมาชมนะฮะ อนุสาวรีย์ของเจ้าอนุวงศ์นี่คือเป็นตัวอนุสาวรีย์เลยนะครับ ผมพาเดินเข้าไปครับ แต่ตรงนี้มันกลายเป็นถนนที่เมนนั้นเป็นตลาดไปแล้ว อีกด้านหนึ่งก็เป็นตลาดนะครับ อีกด้านหนึ่ง ทางนั้นนะฮะเป็นตลาดเหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมพาไปดูที่อนุสาวรีย์ นะครับ ก็ขึ้นมาเลยฮะ ถ่ายทอดสดจากเวียงจันทน์เลยนะครับ ให้ผู้ชมผู้ที่ชมช่อง YouTube ช่องพเนจรข่าวได้ชมกัน เพราะว่าพเนจรข่าวมาเที่ยวถึงเวียงจันทน์ครับ ก็มาคือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแหละครับ พามาเที่ยวบ้านประเทศเพื่อนบ้าน บ้านพี่น้องเราครับ นะฮะ ก็ประเทศลาวเราเองนะครับ ที่เวียงจันทน์ นะฮะ ก็ นี่ครับเป็นอนุสาวรีย์ของเจ้าอนุวงศ์นะครับ แต่ภาษาลาวผมก็คงอธิบายให้ไม่ได้ เพราะว่า ผมก็ไม่น่าจะอ่านออกนะครับ น่าจะสร้าง ในปีพ.ศ.นะครับคริสตศักราช 1804 ครับผมอ๋อสร้างคริสตศักราช 1800คริสตศักราช 1767 ครับ ผมอ่านไม่ออกข้างบน ก็คือ ก็สร้างเสร็จ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูฮะอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์ ก็ถือว่าท่านเป็นผู้หนึ่งนะครับ ที่คือเป็นหน้าหนึ่งในตำนานของลาว แต่ผมก็จะเล่าให้ท่านได้ดูได้รู้คร่าวๆว่าท่านก็ถือว่าเป็นนักต่อสู้ของลาวนะครับ เป็นผู้ที่ต่อสู้นะครับ กอบกู้เกียรติยศของลาวก็คือจะเป็นไทยนะครับเขาเรียกว่าจะเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าตอนนั้นน่ะลาวนั้นเป็นเมืองขึ้นของไทยครับ เป็นเมืองขึ้นของประเทศไทย ก็ถือได้ว่า เป็นผู้หนึ่งที่มีบันทึกอยู่ในบทบาทนะครับ แล้วก็ท่านเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบว่ามีบทบาท ทางการต่อสู้ เพราะว่ากล้าลุกล้ำเข้าไปถึงโคราชนะครับ เพราะว่าประเทศลาวนี่เป็นประเทศเล็กๆนะครับ ก็ลุกลงไปนะครับ จากเวียงจันทน์ ลงไปหาถึง จะเข้าถึงกรุงเทพครับ แต่ไปถึงได้แค่โคราชเอง ก็ถือว่าสุดยอดครับ ด้วยหัวใจนักรบนะฮะ ก็ถือว่าเนี่ยอนุสาวรีย์ครับ ก็ถือว่าสร้างไว้ยิ่งใหญ่ครับ คือ หนึ่งในการทำทหาร ทำการรบในยุคนั้นก็จะเป็นพวก ช้างม้านะครับวัวควายอะไรประมาณนี้ ก็ส่วนใหญ่ที่เขามาถวายมาแก้บนก็ เป็น ช้างม้านะครับผม เป็นช้างเป็นม้าซะส่วนใหญ่นะฮะ เนี่ยฮะ เป็นช้างเป็นม้า เนี่ยม้า กับช้างครับผม ม้ากับช้าง ซะส่วนใหญ่ ก็ต้องดูได้ครับว่าอนุสาวรีย์ของท่านมือหนึ่งท่านจะมาผายมือออกครับผม ท่านจะผายมือออกเลย มือหนึ่งจะผายมือออกอีกมือหนึ่งจะถือดาบครับ ถือดาบ เหมือนคือผายมือออกนี่ผมไม่แน่ใจว่าท่านจะชี้ไปเพื่ออะไร หรืออะไรยังไงแต่ก็ ไม่ทราบได้ครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่บ้านคู่เมืองเวียงจันทน์นะครับ หรือเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าผู้กอบกู้เกียรติยศของประเทศลาวนั่นเองครับ ก็คือเป็นเชื้อพระวงศ์ครับเชื้อพระวงศ์เชื้อพระวงศ์องค์ในลาวนั่นเองครับ ก็เนี่ยพี่ชายผมมาแล้ว มาแล้วฮะนี่สักการะเจ้าอนุวงศ์ยังพี่ มาแล้วพี่ต้นมาแล้ว นี่คือผู้กอบกู้เกียรติยศของลาวเลยนะแต่ไม่สำเร็จ แต่ถือว่าเป็นนักต่อสู้ท่านคือนักต่อสู้ของลาวเลยเจ้าอนุวงศ์เนี่ย
ครับ
ก็คือตอนนั้นไทยไปยึดมาเป็นเมืองขึ้นไงยึดลาวมาเป็นเมืองขึ้นแล้วยึดเวียงจันทน์ไปแต่ท่านโดนเอาเป็นองค์ประกัน แต่ท่านจะมากอบกู้อิสรภาพไงแต่ลุกไปถึงแค่โคราชนะ
เหรอ
ลุกไปถึงแค่โคราช
สมัยไหน
เพราะว่าสู้โอ้ยนานแล้วผมจำไม่ได้แล้วในบันทึกประวัติศาสตร์ผมจำไม่ได้แล้วเจ้าอนุวงศ์เนี่ย
สมัยรอะไร
ก็ยึดไปถึงโคราชมั้งแล้วก็โดนตีกลับแล้วก็หนีกลับขึ้นมาหนีออกมาไง หนีออกมาจากโคราชแล้วก็โดนตามมาคือมาลบคืนที่เวียงจันทน์ไง ท่านก็เลยสละชีพ ท่านก็เลยสละชีพ
ประวัติเขียนอยู่ข้างหลังอ่านไม่ออก
ใช่โอ้มันอ่านคือไม่รู้ว่าปีตัวแรกเป็นปีจัดสร้างหรือว่าปีกอบกู้เอกราชแล้วก็ตัวท้ายครับแต่ผมก็อธิบายให้ท่าน ผู้ชมได้รับชมรับฟังกันว่าก็คือถือว่า เจ้าอนุวงศ์เนี่ยเป็นผู้ที่นะครับ เป็นแม่ทัพนักรบนะครับผู้ที่มีหัวใจนักรบแล้วก็ กอบกู้เกียรติยศของบ้านเมืองฮะก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายภายนอกให้ดู ก็ถือว่าเป็นอนุสาวรีย์ของผู้ที่มีเกียรติยศนะฮะ เป็นอนุสาวรีย์ของผู้ที่มีเกียรติยศผมจะเดินพาเดินดูรอบๆเดินดูรอบๆนะ เดินดูรอบๆเดินดูรอบๆก่อน รอบๆเนี่ยมาดูมุมนี้ก็ได้ฮะ มุมนี้เจ้าอนุวงศ์เองท่านก็จะผายมือนะครับผายมือ นะครับ ผายมือไปข้างหน้า เป็นลักษณะผายมือนะพี่ต้นเนาะ เป็นลักษณะผายมือออกไปนะเหมือนชี้อะไรบางอย่างแต่ไม่ใช่ชี้นะ เนี่ย เป็นศิลาจารึกนะครับศิลาจารึกที่เขียนไว้นี่ผมอ่านคร่าวๆว่า สิบอ สิบ นะ อันนี้ผมอ่านไม่ออกครับพี่น้องคนลาวคนไหนดูอยู่ตอนนี้แปลมาให้ด้วยครับส่งไอ้ไลน์มาให้ด้วยส่ง ในคอมเมนต์มาครับ เนี่ยผมก็ได้มาถ่ายท่านผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง ผมเคยสัญญาว่าผมจะได้มาเวียงจันทน์แล้วเรามาถ่ายท่านเจ้าอนุวงศ์ผมก็ได้มาจริงๆเหลือเชื่อมาก เหลือเชื่อมาก อันนี้ คือกษัตริย์นักรบก็จะต้องมีแบบมีช้างม้าวัวควายนะ เนี่ยเขาต้องสักการะบูชาด้วยช้างม้าวัวควาย ดูครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ มาถึงจุดนี้ ก็จะมีของสักการะบูชา ของสักการะบูชา อันนั้นก็จะเป็นไอ้นี่พญานาค ในจรข่าวก็คอมเมนต์มาให้ด้วยครับขอขอบพระคุณมากครับที่เข้ามาทับชมนะฮะ ก็ถือว่ามาถึงเวียงจันทน์ 100% แล้วครับตอนนี้ ก็คืออยู่ในเวียงจันทน์ 100% ฮะ อยู่ในเวียงจันทน์ 100% เพราะอะไรเพราะว่า อยู่ต่อหน้าอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์ อีกด้านหนึ่งท่านก็เหมือนผายมือไปที่ลำน้ำโขงครับ นี่ฮะ พอผายมือไปเสร็จปุ๊บ อีกด้านหนึ่งก็คือ ลำแม่น้ำโขง นี่คือลำน้ำโขง เขาจะมีงานเขาจัดงานฮะ น่าจะเป็นงานแบบ คือมีของ เล่นเด็กงานเด็กหรือเปล่าไม่รู้ ตลาดนะ ตรงนี้จะเป็นลำน้ำโขงครับอยู่ตรงนู้น แต่น้ำโขงแห้งแล้วนะฮะ ก็เลยใจนี่หน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าตอนนี้เวียงจันทน์น่าเที่ยวมากแต่อากาศก็ไม่เมื่อวานนี้เย็นๆครับแต่ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วนี่อนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์ ก็ถือว่าเป็นอนุสาวรีย์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจรวมใจของ พี่น้องประชาชนลาวนะครับ ใครได้เข้ามาชมคนลาวได้เข้ามาชมก็ให้ได้คิดถึงบ้านแล้วกันนะฮะ คิดถึงบ้านคิดฮอดบ้านบ่พวกเจ้า คนลาวทั้งหลายเจ้าคิดฮอดบ้านบ่พวกเจ้านี่นะครับคืออนุสาวรีย์ของเจ้าอนุวงศ์นะครับ ผู้ที่ ถือว่าเป็นกษัตริย์ยอดนักรบผู้ที่มีเกียรติมากของลาวครับ เพราะว่าท่านเองเนี่ยจะกอบกู้อิสรภาพของลาวนะครับที่เวียงจันทน์นะครับผม ก็ถือว่า ออกจากเวียงจันทน์ไปเนี่ยไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆครับ ลงไป รบกับไทย เพื่อจะต่อรองอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่สามารถสู้ได้ครับ ต้องถอยร่นออกมานะครับต้องถอยร่นออกมา จะกอบกู้อิสรภาพตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ดูหน้าท่านก็มองดูผมด้วยฮะเนี่ยมองดูมาที่ผมด้วย ไว้นี่มันมาถ่ายอะไรของมันเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วครับได้มาถึงเวียงจันทน์อะไรประมาณนี้นะครับ ได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าอนุวงศ์นะครับ ก็ถือว่าท่านนั้น เป็นผู้ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีของประเทศลาวนะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะ แล้วก็ เราก็เอาไว้คือพี่น้องคนลาวก็จะเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ว่าวันหนึ่งเรารวมน้ำใจกันเราก็จะสามารถกอบกู้เอกราชได้ใครที่ว่างมาเวียงจันทน์หรือได้มาเที่ยวเวียงจันทน์ก็แวะมาสักการะนะครับอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์ได้ครับอยู่ติดลำแม่น้ำโขงเลยครับผมอยู่ติดลำแม่น้ำโขงเลย ถือว่าสวยงามมากครับ ทางนู้นก็แม่น้ำโขงยาวไปถึงนู่นเลยฮะนู้นแม่น้ำโขงยาวไปไกลมากฮะ แม่น้ำโขงยาวไปไกลมาก แล้วก็ข้างนี้ก็ แม่น้ำโขงก็ยาวไปสุดข้างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับ สำหรับเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านนู้นก็เป็นตลาดฮะเป็นตลาดเดี๋ยวผมจะเดินไปตลาดอีกทีหนึ่ง ก็ขอกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจ ให้ YouTube ช่องพเนจรข่าวด้วยนะครับคลิปนี้พามาเที่ยวประเทศลาวมาถึงเวียงจันทน์เลยครับผม มาเที่ยวถึงเวียงจันทน์เลยครับ ก็ใครที่รับชมคลิปก็ลองแวะเวียน มาเที่ยวกันดูครับประเทศลาวเรานะฮะ ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามเหมือนกันประเทศเพื่อนบ้าน พี่น้องคนลาว ก็ ขอขอบคุณมากเลยครับที่มารับชมคลิป